เถ้าแก่ใหญ่ เถ้าแก่ใหญ่
อะไรล่ะเหอฉวน
เถ้าแก่ใหญ่
มีอะไร
ผู้อพยพมามากมาย ได้ยินว่าฝรั่งเศสจะรบกับเรา
นี่ทุกท่านไม่ต้องรีบร้อน
ทำไม
รอเถ้าแก่ใหญ่ออกมาก่อน
ทำไม
แล้วท่านจะจัดการให้ทุกท่านฟังข้าก่อนได้ไหม ท่านจะจัดการให้ทุกอย่างเลยไม่ต้องกลัวนะ
มาฟัง
รอเถ้าแก่ใหญ่ออกมาก่อนรอก่อนนะ มาแล้วเถ้าแก่ใหญ่เชิญเชิญเชิญ
แก่ใหญ่
พี่น้องใจเย็นๆนะนี่แหละเถ้าแก่ใหญ่ของเรา
ยามศึกสงครามยังค้าขายอยู่นะ
นั่นสินะ
ใช่ต่อให้เหลือลูกค้าเพียงแค่คนเดียวที่นี่ก็ยังเปิดอยู่เหมือนเดิม
ถ้าฝรั่งเศสล้อมคุนหมิงแล้วเราจะกินอะไร
ทุกคนวางใจได้นะข้าจะหาทางเองถ้าเรามีกินทุกท่านก็จะได้กินนะไม่ต้องห่วง
แล้วจีนจะสู้กับฝรั่งเศสได้ไหมเนี่ย
เรื่องนี้ก็พูดยากนะต้องดูไปก่อนเหอฉวน
ครับ
เชิญทุกคนไปที่ด้านหลังก่อนทุกท่านเชิญเลยครับ
ได้ครับต้าโถเสี่ยวซาจือมาทางนี้เร็ว
เชิญครับเชิญเชิญเชิญครับเชิญเชิญทางโน้น
ไปตามไปตามไป
ค่อยๆเดิน
เร็วๆหน่อยสิ
เต้าหู้
ไม่ได้หรอก
เครียด
นี่สำหรับลูกค้าที่ลำบากเนี่ยเข้าบัญชีไว้ให้ดีนะ
ไม่ต้องแยกกันนะ
จริงอยู่พวกเขามีหลักฐานแต่ว่าอย่าละเลยพวกเขาเชียวเข้าใจไหม
ตามมาตามมาตามมา
ได้ครับ
เร็วเร็วเร็ว
ไปตามเสียงไป
นี่
ต้องแยกนะครับไม่ต้องแยก
ไม่ต้องแย่งกันนะ
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนนะ
ไม่ต้องแย่งกัน
ไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นฟังข้าก่อนนะใจเย็น
รับแรก
นะนี่นี่ใจเย็นๆนะ นี่ทุกคนอยู่ในความสงบก่อน
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ใจเย็นๆไม่ต้องแย่งกัน
นี่ไม่ต้องเบียดกันนะไม่ต้องเบียดกันไม่ต้องรีบร้อนใจเย็น
ทีละคนทีละคน
เรามีเงินทุนน้อยรับไว้ไม่ได้หรอก
ใช่
เท่าไหร่ก็ได้
เท่าไหร่ก็ได้
เราไม่ทำการค้าแบบนี้
แล้วจะ
ร้านเราก็ไม่มีเงินมากพอด้วย
ทำสิทำไมจะไม่ทำล่ะ
ท่านพ่อตา ในเวลานี้เราทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ทำไม่ได้จะยุ่งไม่ได้อย่างนั้นเหรอ หรือจะปล่อยให้พวกเขาเร่ร่อนใช่ไหม
ใครบอกไม่ยุ่ง ชาวจีนเดือดร้อน จะนิ่งดูดายได้ยังไงกัน
เจ้าหนุ่มเอ้ยมีอุดมการณ์เหมาฉาย
ครับ
กลับไปเอาเงินมา200เอามาให้คุณชายใหญ่
ครับ
ชาวจีนเดือดร้อน
คลังสินค้าหนานหยางจะไม่อยู่เฉย
โอ้นายท่านมีน้ำใจ
จังเลยให้ท่านใจดี
เหอฉวน
โอ้น่านับ
โปรด